ก็คือแก้ว
ได้ ได้ผู้ชายแล้วเหลือแม่ยิงทีนี้
อืม
หาแม่ยิงมาเข่าคู่อาจารย์
เพิ่มพลังดิ เฮ้ย พี่จอย
ตัวใหญ่กันนี่มีปะ เอาตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งละ
กันเยอะๆนะ
ตัวนี้เลย
เออนุ่งในนั้นก็ได้มาท่านี้ก็ได้เออ
เออ
มันแห้งก็ได้
มาทาอะไรกัน
เท่
มาทาอะไรกัน เท่เลย
โนวามายืนเร็ว
เท่เลยความพูดยุคที่เส้นนะ
ตอนนี้ผู้พรีเซนต์แล้วพี่
ที่ไป
มามาเชิญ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 ผู้ผู้บรรยายเชิญ
หมดเกือบไหมนี่หมดเกือบแล้ว
คนเกิดปะคนเกิดบอก คนเกิดคนเกิด
หมดเกือบ
หัวหน้าเขา
ต้องทำเนียน หมดเกือบ
ไปทางไหน
น้องบอกบรรยายช่วยเลยว่า มีผู้ว่าช่วยปะ
ว่ามันได้มันได้เอง
บ่มีผู้ว่าช่วย
มันได้เอง
ว่าช่วยเอาว่าเองเนาะ ทุ่งไหหินนี่เป็นมรดกโลกแห่งที่สามของประเทศลาว เนาะแล้วก็อันนี้เป็น certificate ของ
ยูเนสโก
เพิ่นมอบให้ให้เป็นนานามรดกโลกของ ทางด้านวัฒนธรรม
เก้า
อยู่แขวงเชียงขวางเรา ก็มีหลายทุ่งไหหินมีหลายบ่อนแต่ว่าบ่อนนี้ใหญ่กันหมู่ แล้วก็ออกจากนี่ไปประมาณสิบกว่าโลเนาะก็ใหญ่เป็นแหล่งที่สอง แล้วก็จะมีอยู่หลายๆบ่อนแต่ว่าโดยภาพรวมท่านก็ยังบ่ทันแน่ใจว่าทุ่งไหหินนี่แม่นอัน อันน่ะเพิ่นไว้เฮ็ดหยัง
ถังใส่เหล้า
เออถังใส่เหล้า เอ่อถังใส่เหล้าบ่หรือว่าจะเป็นถังใส่อันนะคนตายในสมัยก่อน
ก็ยังไม่รู้เหรอ
ก็ยังบ่ทันฮู้เทื่อ
เดี๋ยว ผมไปเบิ่งผมสิบอก
เออได้ได้ได้
แม่ต้องพิสูจน์ มีเซ็ง
ได้ได้ เป็นไร วันนี้ค่อยๆอ่านกันได้เพราะว่า ผู้พรีเซนต์ ผู้พรีเซนต์
มัคคุเทศก์คุณภาษาเลย
เออเนาะ อ่าโดยรวมแขวงเชียงขวางจะอยู่ในเขตภูภูดอยภูสูงเป็นอากาศเย็นตลอดปี แล้วก็จะเป็นมีภูไว้หมด
อาวุธสงคราม
นี่
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าข้างในมัน มันมีเป็นลูกเล็กๆเล็ก
คือคือหลาย เราจะเห็นเขตสีแดงสีหัวหลาย แล้วก็จะมาแถวใต้แถวนี้ก็จะใกล้เวียดนามใต้ใกล้กับเวียนเป็นคู่
ๆแดงๆนี่คือยังมียังมีระเบิด
อันนี้มันก็จะ
โอ้อยู่เชียงขวาง
เว้ยเป็นจะไปเอาหาเหล็กไปขายเถอะ
เอาไปว่าว่าไปทำประท่าน
เอาเหล็กไป
กู้กู้ค่ายเหล็กอ่ะ
ส่งได้ส่งได้
ไปไป เชิญครับเชิญเลยครับขึ้นเลยครับ
ขึ้น
ที่ไหนไป
เอาโซเฟอร์เลย
ชมวิว
มีความหยังก่อนดิ มันบ่
มันบ่
อ๋ออ๋อมันมันอันนี้ไม่ค่ะ
หลังไม่ท้อบ่
พอ
ท้อ
แล้วขอบใจเด้อ มันมีมีจักหน่วยกันในท่งไหอยู่วันนี้
อ๋อไม่หน่วยอยู่นี่เนาะโอ้สามร้อยปลาย
สามร้อยกว่าหน่วยมา
สามร้อยปลายหน่วยเอาไปเลย สามร้อยแปดสิบหน่วย
สามร้อยแปดสิบเนาะโอเค ย่างเข้าไป
เด้อจะมาคนทำหัวเด้อ ใครก็มาเด้อ
แต่คุณรู้เรื่องทำทัวร์ไม่เคยมา ใช่ไหมคะแต่ก่อนทำทัวร์ไปทำงานเรียนหลวงพระบาง เชียงขวางมีบ่อนสถานที่เที่ยวน้อยแล้วส่วนหลายจะเป็นเชิงประวัติศาสตร์ นักท่องเที่ยวมามื้อเดียวก็จบ แล้วมันมัน มันก็เลยแบบว่าเป็นตอบโจทย์ท่องเที่ยว
แต่ว่าถ้าถ้าทำถนนไปถึงเวียดได้ก็น่าจะเป็นไปได้นะ สามร้อยแปดสิบเอ็ดเด้อนับเอาเด้อ
โอ้ยมันเบามุ้ง
ตรงนี้เขาก็เคยมาเล่นกันตรงนี้
แมนแมน คือคือเมืองแปลก คือแข่งเชียงขวางนี่เป็นเขตที่ว่าเขาถล่ม
โอ้อันนี้อันนี้คือหลุมระเบิดเหรอ
เขตของ
แน่นบ่
การปฏิบัติ
บ่รู้แล้วเห็นเป็นหลุมก็ว่าหลุมระเบิดเหรอ อันนี้คือกับระเบิดเด้
อาจารย์ต่อมาทางนี้ขึ้น
ขึ้นทางนี้ก่อน
อ้าวเหรอ
จึงลงไปทางลุ่ม
อาจารย์เดินนำ
มันจะมี
เพราะว่า
มีสอง
อาจารย์มาหลายครั้งแล้ว
ไม่เคย
คุณคุณยางน้ำหนา
อันนั้นก็บ่เคยมา
มั่นใจขนาด
เพิ่นมากู้ระเบิดหมดแล้วเนาะ
กู้มาแล้ว มั่นใจโลด
มั่นใจ ยางน้ำหนา
นี่คือ signature เลย
มาช่วงนี้ก็จะเขียวเพราะว่ามีฝนหลาย
อืม
มาช่วงเดือนสี่เดือนห้าก็จะเป็น ฤดูแล้งนี่
ลืมบอกเลยโอเล่ที่กระพก
ที่ไหนนี่ว่าปรับปรุงดีๆโอ้โหแหล่งท่องเที่ยว
แต่ก็สวยนะด้วย
มากเสื้อเหลืองตัวนั้น
วิวสวยมาก
ไปนอนกับใครไปไหนก็
สบาย
เนาะ
อันนั้นทีมอหย่างนั้นไป
นั่นน่ะ
ถ่ายรูปสวยๆลงมา
มาเอาไหมหน่อย มาไม่ครบเลยสามแปดนึง
มาช่วงนี้ถือว่างามเลยเนาะ มาก็เดือนสี่เดือนห้าก็จะเป็น บงงามเขียว
หน้าเล่นกับสินั่นเลยเนาะคนละสีเลยเนาะ ครับผม พ่อที่ที่ดีมาก
มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อย ไม่ใหญ่เนี่ยพังงา
ใหญ่
มันจะมันจะเห็นตรงนู้นหรอมันจะเห็นทางนี้บอก
อันนี้เห็นเลย
อันนี้จะเห็นวิวนู้น
รวมกันที่
ฝนฝนกำลังมา
ไว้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 เอกมาเชิญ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 มาคุณ
คิดว่าตัวเองเท่มุมใดก็มุมนั้นเลย
<laughs>
เท่กว่ามูไปอยู่ข้างหลัง
มันเป็นหินแต่แรก ที่เขาว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์คือเอาขึ้นมาได้ยังไงอะนะ
ใช่ไม่มีในเขตนี้
อ๋อหินนี่ไม่มีใน
ไม่มีเขตนี้
ลองแบกลง
เออถกโซ่เท่ๆเออนั่นแหละต้องถูกเป้า เออจะส่งโต้งว่าเท่ๆ
พ่อ
หรือว่าพ่อก็ได้
เป็นไงพิจารณาแล้ว
สองสาม ว่ายัดคนเขาได้ก็ยัด
พ่อหันมา
แต่ประเด็นก็คือทำไมมัน
สามสองหนึ่งเหยียบขาหนุนย่องสามสอง
แต่ยังว่า เขายกมาอย่างไง
เพราะมันหล่อกว่าพ่อเลย
จริงอ่ะ
เออ
พ่อก็หล่อเป็นหล่อเล็กนี่หล่อใหญ่
ค่ะฮึ ฮึ อีเก็บดูดูอีกลงไปดู
นั่นบัว
ม้วนม้วนกว่า เปลี่ยนใจแล้ว เป็นหิวโมเล่แล้ว
โอ้เตี๋ยเปลี่ยนใจเราดิ
เออหิวโมเล่แล้วกูเล่จองตัวไปแล้ว บอกพี่แก้วเอาไว้นี่เลย ข้างหลังสองคนเลย อันนี้ขุมบอมขุมระเบิดที่เขาเจ้าเขามีสายตา มันต้องมีอะไรแอบแฝงแน่ๆ
ออกนอกจะทำจิ๊กเห็นไหนแล้ว
ขุมระเบิดอาจารย์ต้อง
อันนี้มันเป็นเสียงขึ้นมาเลย
ก่อนแห้งเลิกกัน
อืม
ทิ้งไปทีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่หาเจ็ดสิบสามที่เขามีลง
พันเก้าร้อยหกสิบสี่ยังไม่เกิด
ตึ้มตึ้มเรื่องนะ
แต่ไหก็บ่แตกปานใดเนาะ
แต่บ่แตกบ่ถึงก็มีบางแห่งก็แตก
อืม
อ้าวที่นี่คือแล้ว
อาจจะเป็นที่หลบภัยไหม
ไอ้ที่เป็นหลุมๆนั่นคือหลุมระเบิดหมดเลยไหมครับ
จ้าหลุมระเบิด
อ๋อ
ผมบึ้มนี่ไงอาจารย์
หลุมบึ้ม
มันก็ น่าจะมีแต่ทหารไม่น่าจะมีคน
อาจารย์
มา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 
นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนั่ง
ไม่คนแปดสอง
สันนิษฐานว่า วิเคราะห์ดูแล้วน่าจะเอาไว้ตำบักฮุง คงจะเป็นเรื่องเป็นราว
แสดงว่า เก็บน้ำได้ด้วย
เอาตรงนี้ดีกว่า
แสดงว่าหมู่บ้านหมู่บ้านนี่ใหญ่ครับ
บ่ได้แสดงแสดงว่าต้องหาสากได้บัดนี้
เอา
ใคร ใครเป็นคนตำครับ
หาหายแล้วหา
เส้นเส้นทางนี้ไปทางนี้ใช่ไหมครับ
มันมีติดหลอดเนี่ย ในโลกได้ระบาด
โอ้นนทางเดิน
เพราะว่า ตอนเขาบินผ่านเขาเห็นคนบ้านหมู่บ้านนั้นจุดไฟ ระฆังวัดก็ยังเป็นนี่อยู่ ระฆังวัด เป็นระเบิด เขาเห็นคนก่อไฟบ้านคนก่อไฟทำอะไรไม่รู้ตอนนั้นมันเผาป่าเผาอะไร อาจารย์มันก็บึ้มลงใส่เลยจุดกระลำ คือบ่มีไปสีมาครับ
นี่เล่าดิ
มันเก็บน้ำได้ด้วย ก็คือแบบ เก็บน้ำฝนหรือเปล่า ไม่มีฝาปิด
เก็บน้ำฝนไม่ใช่
มันเพราะว่ามันอยู่น้ำทุกใบเลยอ่ะ ก็เลยจอด
สาระเป็นอ่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
เนี่ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวลองมึงแตะปุ๊บปั๊บมัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีมีความสบาย ทอด หมวก
ก่อนเป็นน้ำด้วยเนาะใช่ไหม นี่คุณแก้วแต่ก่อนเป็นน้ำด้วยเนาะ
อืม
ข้างหน้าเห็นไหม
ตรงนี้แหละ
ลองเข้าไปดู อืม อ๋อ
เป็นจุด รวม
ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาวฝรั่งเศสเคยมา เคยมาเที่ยวนึงแต่คิดว่าสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นบ่อนไฟอาจจะเป็นอ่าเผาศพหรือว่าเผาเครื่องปั้นดินเผาประมาณต่างๆ เพราะมันจะมีรูทั้งสอง ประมาณนี้
อืมดูดูจากสีมันเหมือนเผา
แสดงว่าเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อ๋อ
ธรรมชาติ
อ๋อที่แม่มีปล่องลม
ข้างในก็มีเย็น
ที่ยัง
โตขึ้นปอง
เข้าเผาถ่าน
แม่
ถ่านเตา มีปล่อง แล้วก็พื้นนี่เหมือนโดนความร้อนเนี่ย
อืมอืม
โดนความร้อนมันก็แตกออกไปเลย
แม่น
ที่เตาเผาถ่านต้องเหมือนเตาดินเนาะ
อืม
เอาแต่ให้แต่ซ้ำนั่นแหละเนาะให้เราซ้ำนั่นเราเตาเผาถ่านอยู่ซ้ำนั่น
สวยสวยสวย ขยับขยับหน่อยลูกอืม เป็นวิดีโอเป็นวิดีโอ
ถ่ายให้แน่
เออ เป็นวิดีโอครับเป็นวิดีโอโอเค เออ
โอ้ยงามแท้เนาะ
งาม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 
ได้ลูกพายสิ
<laughs> โอเค
ไปไม่ยืนขอบใจ
ขอบใจหลาย
ขอบใจเด้อ
<laughs> สวยสดใสดีเนาะ เขามีงานประจำปีช่วงไหนนะ
แม่นช่วงเดือนสิบสองธันวา
เดือนสิบสองอ๋อ
ถ้ามาธันวานี่สวยเลย
อืม
คนจะ
หนาวด้วยใช่ไหม